ความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน นะครับวันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้าแบบฝึกปฏิบัติจริงละ นะเมื่อ สักพักหนึ่งนะครูได้สาธิตวิธีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ของเราโอเคไหมครับดังนั้นเดี๋ยวไปไวๆเลยนะไม่เสียเวลานะครับ การที่เราจะมาฝึกปฏิบัติเนี่ยนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนโอเคไหมครับดังนั้นการเตรียมอุปกรณ์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการฝึกปฏิบัตินะครับ ก็เอาอุปกรณ์ของเรานะที่ครูบอกไปแล้วนะครับมาทำการวางไว้พื้นที่ของเราที่เราทำการเชื่อมโอเคไหมครับดังนั้นมันจะมีมีรูปบอกเนี่ยเราก็วางวางตรงอุปกรณ์ที่ครูบอกมีค้อนมีคีมมีหน้ากากมีอะไรเราก็เตรียมไว้เดี๋ยวให้บัดดี้กันสองคนนะครับมาเอาวางไว้ให้เรียบร้อยโอเคไหมครับ ดังนั้นครูยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะเอาแค่อุปกรณ์อย่างนี้ก่อน นะครับดังนั้นครูมาเชื่อมตรงนี้ก็คือดึงสายอุปกรณ์ตรงนี้มา สาธิตให้เราดูตรงนี้ก่อนนะว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างโอเคไหมครับโอเคนะดังนั้นสถานีของครูเนี่ยจะมีอยู่ฝั่งนี้แปด หนึ่งถึงแปด อันนี้ก็คือตู้ที่เท่าไหร่ครับ ตู้ที่เก้าใช่ไหมดังนั้นครูก็เอา สาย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 ดินกับสายกาวเนี่ย สองเส้นเนี่ยที่อยู่ตู้เนี้ย มามาไว้ที่ที่นี่เลย นะครับมา มาไว้ตรงนี้ มาคีบจับไว้ตรงนี้ โอเคไหมครับดังนั้นอันนี้อันนี้คือสายดินสายกาว แบบนี้ แล้วก็คีบโต๊ะเลยปุ๊บอันนี้ก็คือสาย สายคีบ ลวดลวดเชื่อมโอเคไหมครับอันนี้ก็เตรียมไว้แบบนี้ก่อน คุณยังไม่เปิดอะไรนะ ดังนั้นทำให้พร้อมให้ครบแบบนี้ก่อนโอเคไหมครับหมายเลขอะไร หมายเลขเก้าเสร็จปุ๊บอ้าวตามครูมาครับเราก็มานี่เลย มาดูเบเกอร์ตรงนี้ตามครูมาครับตรงนี้ หมายเลขเก้า ตรงนี้ หนึ่ง สอง หนึ่งถึงแปดคือฝั่งนี้ใช่ไหม นะครับฝั่งนี้ของเรา เก้าถึงสิบหกก็คือฝั่งนี้ฝั่งที่ครูเชื่อมดังนั้นครูเอาหมายเลขเก้าก็คือคือตู้นี้เบเกอร์นี้ จาก off ก็เปิดเปิดเครื่อง on ไฟก็วิ่งตาม ตามรางตรงนี้พร้อมที่จะทำงานตรงนี้แล้ว ดังนั้นเครื่องยังไม่ทำงาน เครื่องทำงานก็คือต่อเมื่อเรามา on สวิตช์ด้านหลัง นะก็ on สวิตช์ด้านหลัง เครื่องก็ทำงาน เราก็ได้ยินเสียงเครื่องร้องแล้วเครื่องทำงานแล้ว โอเคไหมครับ